สวัสดีฉันเกมเมอร์
Be a star. I'm gonna be, I'm gonna be.
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิญญาณในการรับชมไปดูกันเลย
ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับผม GAMER X อันกันนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะไปทดสอบสังคมกันนั่นเองก็เนื่องจาก เออวันนี้ก็จะไปทดสอบว่าจะแบบสังคมเราจะมีมุมน่ารักหรือจะมีมุมซ้ำศพกันนั่นเองใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ตรงด้านล่างคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับเออแล้วก็กดติดตามด้วยสำหรับคนดูใหม่คนดูเก่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าอยากได้เพจก็กดติดตามให้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย sub นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับว่าแบบจะเจอแบบพวกเหี้ยๆหรือเปล่าเออทุยทุกคนเออค่ะอาจจะมีคำหยาบนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับครับพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยไปกัน ให้ตายเหอะ เอ้ยนอศัตรูมันอยู่ฝั่งไหนวะทุกคน เอาเอ้าระเบิดน้ำแข็งมาอย่างแรกเลย ระเบิดน้ำแข็งมาว่ะทุกคน เรียบร้อยระเบิดแฟลชมา โอ้โหอยู่ไหนวะศัตรูอยู่ไหนวะทุกคน น่าจะอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละโอ้ย ทุกคนแม่สาวน้อยอุ้ยน่ารักทุกคนตะมุตะมิน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ เอ้ยสังคมเกม Free Fire มีการย่อด้วยเอ้ยดูไปเรื่อยๆดีกว่าเผื่อเขาแบบเขาอาจจะยิงผมตายก็ได้ก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับทุกคนว่าแบบเขามีเอ่อปฏิกิริยายังไงทุกคนไปดูในคลิปกันเลย ไอ้ดูดูเหี้ยเอาหายหายเอาสาวหายไปไหนวะทุกคนอ๋อไอ้สาวหายโอ้ยจังหวะนี้สาวเดินมาว่ะทุกคน ไอ้สาวมาย่อให้อุ้ยน่ารักทุกคนน่ารักมากเลยดูดิทุกคน เดี๋ยวผมจะลองปล่อยโดรนไปใส่เขาดูว่าแบบเขาจะมีปฏิกิริยายังไงวะทุกคน เอาโดรนไม่วิ่งไปอ่ะเอาผมตายอะไรครับเนี่ย ผมก็แบบยืนรอแบบเป็นชั่วโมงแล้วทุกคนเขาก็แบบไม่ยอมซ้ำผมซ้ำศพผมสักทีทุยนะครับก็ก็ขอตัดคลิปถัดไปไปเลยขอไปเล่นกับน้องแกก่อนนะครับทุกคน ก็แบบมาตาถัดไปแล้วครับตอนนี้ก็แบบเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าแบบผมก็แบบอะไรวะทุกคนเขาเรียกว่าผมเป็นหวัดนะทุกคนเออนั่นแหละเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงเอา เอาทุกคนตอนนี้มีคนมายิงแล้วเรียบร้อยผมตายว่ะทุกคน เอาเรียบร้อยโดนซ้ำศพครับจังหวะนี้เอาเอาไงเฮียผมโดนซ้ำศพว่ะทุกคนโอ้โหให้ตายเหอะแบบนี้ผมยอมไม่ได้ว่ะ ดูดิครับสังคมเกมเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ดูเอาอะครับเจ็บจี ผมอยากให้เกมแบบทำแบบใครซ้ำศพแล้วก็โดนแบนอะไรประมาณนี้ทุกคนก็ขอแบบตัวไปยิงศัตรูก่อนแล้วกันแบบนะทุกคนนะครับก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับทุกคนไปดูกัน มาจังหวะนี้ศัตรูอยู่ไหนวะทุกคนศัตรูอยู่ไหนครับเนี่ยเออ อ่ามาดิตั้งไอ้วอขาวไอ้วอขาวโจลิมาดิมาดิอุ้ยเจ็บหนักนะแดงเถือกแดงเถือก จังหวะนี้ต้องเข้าแล้วแหละโอ้ยตายโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรโอ้โหเอาโดนซ้ำศพอีกอะไรครับเนี่ยเอ้ยซ้ำศพแบบนี้ผมไม่ยอมอ่ะทุกคนซ้ำศพแบบนี้ผมไม่ยอมโอ้โหผมอยู่นิ่งๆก็มาซ้ำศพอะครับดูดิทุกคน ขอเลือกเป็นซองควงมาหน่อยแล้วกันจะเอาไปยิงหัวมันหน่อยทุกคนโอ้โหมาขอเป็น Desert แล้วก็ ยู เอ็ม พี มาหน่อยแล้วกันไม่ยอมอ่ะแบบเนี้ยเออเกินไปเปล่าอยู่นิ่งๆก็มาซ้ำศพผมอะครับดูดิเกินไปอยู่ดีก็มาซ้ำศพผมอะครับดูดิทุกคนมา Desert เม็ดเดียวนะเอ้ยอาจจะมีคำหยาบก็ขอโทษด้วยขอเม็ดดี Desert เม็ดเดียวเออตายอ่าเอออาจจะมีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับเออก็ขออภัยด้วยนะครับเออผมจะไม่พูดคำหยาบแล้วหลังจากต่อไปนะทุกคนเออผมหยุดพูดคำหยาบละไปไปดูคลิปต่อไปกันเลยทุกคน มาจังหวะนี้แบบรอวงเปิดดีกว่าโอ้โหอยากเปิดก็เปิดมาว่าไม่เคยกลัวแบบเนี้ยอะไรอ่ะมาดิมาดิมาดิ Desert เม็ดเดียวแอคแอคหน่อยละกันโอ้โหทำทรงมาซ้ำทรงซ้ำศพพี่นะน้องฝีมือยังไม่ได้ถึงพี่เลยครับดูดิให้ตายเหอะเออทุกคนขอเร่งคลิปไปหาตัวศัตรูหน่อยละกันนะครับทุกคนไปดูกันเลยมาดิจังหวะนี้บางวันนี้ข่าวเตอะข่าวเตอะจังหวะนี้ตายข่าวเตอะข่าวเตอะก็ชนะเหมือนกันนะไม่ต้องจะเป็นยิงหัวก็ได้นะดูไว้ผมก็จะไม่ซ้ำศพเขาเด็ดขาดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูเป็นตัวไม่ดีของน้องๆอะครับมาขอตัดคลิปไปยิงมันหน่อยละกันนะครับทุกคนไปดูกันเลยมาดิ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 อัดตัวเตอเป็นไงข่าวเตอแต่ตายนะน้องดูดิฝีมือยังไม่ได้ถึงพี่อย่ามาห้าวนะน้องเกินไปเปล่าอ๋อให้ตายเหอะอยู่ไปก็ไม่ได้อะไรก็ขอเลือกปืนแล้วก็รีบจบคลิปหน่อยละกันว่ะทุกคนโอ้โหอย่ามาซังทรงซังศพพี่นะครับน้องมาเริ่มกีมาละมาที่มาที่ปล่อยโดนไปหามันดิมาที่มาดินี่เป็นไงโดนโดนโดนอุ้ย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 ตายย่อยยับวาซานโอ้โหดูดิเอาเอาซ้ำศพอีกซ้ำศพอีกเอาอะไรอะอะไรอะซ้ำศพอีกอะครับดูดิดูครับเกินไปเปล่าแกเอาไงวะจังหวะไหนแบบโดนข่างแล้วเอาไงวะขอเจาะไอวอลฝั่งนี้หน่อยละกันโอ้ขอเจาะไอวอลหน่อยละกันเจาะไอวอลมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตายตั้งไอวอลก่อนโอ้โหจะตาย มามามาไม่ตายหรอกมันเจาะไอวอลว่ะมันเจาะไอวอลว่ะมาดิมาดิมาดิหัวแตกตายแล้วหรอขอซ้ำศพคืนหน่อยละกันสักนิดนึงนะครับทุกคนสักครั้งหนึ่งเออโอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผม
Night and day, work nine to five and I broke down the eight. I just need to find a way, gotta raise my seed, I ain't dying today. Fuck nigga, get out the way. You ain't tryna eat, I'ma come down your plate. Fuck nigga, we ain't high, we hang.